สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Dragon Digest เกมมือถือแนว Turn Based อาร์ พี จี จัดทีมต่อสู้เทพเซียนจีนเปิดใหม่ของทางค่าย X เซเว่น Game ตัวเกมมีภาษาไทยครับ เล่นได้ทั้ง iOS และ Android เกมนี้ครับผม X เซเว่น Game แจกคูปองบัตรเติมเงินฟรี หนึ่งหมื่น หยวนอ่าหรือประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาทไทยนะผมแจกทุกวันนะ แล้วก็มีส่วนลดเติมเงิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในแพ็คเติมเงินครับ แล้วก็แจก gift code ทั้งหมด สิบ gift code ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมและระบบ gameplay ครับสำหรับที่การเล่นนะผมให้เรากดมาที่ขวามือตรงนี้เลยเห็นไหมครับ เขียนความว่าผจญภัยตรงนี้เนาะอ่าเกมนี้ผมเราจะเล่นผ่าน chapter หรือว่าเล่นผ่านบทต่างๆของตัวเกมเนาะผมอยู่ที่ด่าน สองขีดหก นะครับ หรือว่าบทที่สองเองเนาะกดติ๊กเข้าไปครับอ่าเกมนี้เราสามารถจัดทีมต่อสู้ได้สูงสุด ห้า ตัวละครนะครับผมนะอ่าตัวละครก็จะแบ่งเป็นอ่าเป็นธาตุเนาะนะครับสี่ธาตุนะครับผมตามนี้นะอ่าแล้วก็สายตัวละครก็จะมีสายโจมตีกายภาพ สายโจมตีเวทอ่าแล้วก็สายแท้งนะครับผมนะมีอยู่สามสายนะครับผมอ่าแล้วก็จะมีระบบแพ้ทางชนะทางของธาตุต่างๆเนาะแล้วก็โบนัสธาตุนะครับทุกคนนะถ้าเราจัดทีมธาตุเดียวกันลงเนาะไม่ว่าจะเป็นสามตัวถึงห้าตัวแล้วผมมันก็จะบวกอ่าค่าพลัง เอช พี เอ ที เค อะไรพวกนี้เนาะอ่านะครับผมโอเคครับจัดทีมนะครับจัดทีมเสร็จก็กดท้าทายตรงนี้ครับก็จะมีเนื้อเรื่องให้เราดูเนาะสำหรับระบบการต่อสู้ก็จะเป็นแนว Turn Based นะครับทุกคนนะสลับการโจมตีเนาะอันนี้ผมเปิด auto นะครับทุกคนมีเร่งความเร็วเนาะอ่าสูงสุดอยู่ที่คูณสามนะครับแนะนำให้ใช้แค่คูณสองก็พอแล้วนะครับชนะแล้วครับผมพอเราชนะก็จะได้รับทรัพยากรต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็น อี เอ็กซ์ พี อ่าแล้วก็พวกทอง อี เอ็กซ์ พี อะไรพวกนี้นะครับผมโอเคดูอีกรอบนึงครับเดี๋ยวทำตามไกด์ก่อนเนาะอันนี้น่าจะให้เราปลดล็อกนะครับ อ่าเกมสไตล์จีนนะครับทุกคนนะ อ่าเทพจีนนะครับผม โอเคโอเคดูอีกหนึ่งด่านครับ ต่อไปด่าน สองขีดเจ็ด เนาะโอเคจัดทีมไปครับลุยต่อ แนะนำให้เปิด auto เลยนะครับทุกคนนะ อ่าดีไซน์ตัวละครมันก็น่ารักนะทุกคนนะแล้วก็กราฟิกมันก็ดีนะทุกคนนะ นี่ชนะครับผมประมาณนี้เลยครับผมสำหรับระบบการต่อสู้เนาะ อ่าแล้วก็ จะมีในส่วนของอ่า ระบบ idle ตรงนี้เนาะเนี่ยตรงนี้นะครับเป็นรางวัล idle นะตรงนี้นะอ่า เอฟ เค idle เนาะยังรับไม่ได้เนาะเราต้องผ่านด่าน สองขีดเก้า ก่อนเนาะ อ่าแล้วก็จะมีของรางวัลนะครับทุกคนนะเราสามารถ อ่า เลือกตัวละครได้นะทุกคนตรงนี้เนาะถ้าเราผ่านด่านบทเนาะ เห็นไหมครับเป็นตัวละครระดับ S นะ ให้เรากด refresh ไปเรื่อยเนาะนะครับจนกว่าเราต้องการตัวละครตัวไหนก็กดเรียกร้องได้เลยนะครับทุกคนนะ แล้วก็จะมีในส่วนของกล่องสมบัติตรงนี้เนาะถ้าเราเก็บดาวนะผมเนาะ อ่าแนะนำให้เก็บให้ได้สามดาวทุกด่านนะทุกคนนะมันก็จะรวบรวมดาวตรงนี้ให้เราเนาะแล้วก็สามารถกดรับ ของรางวัลนะครับผมที่มันกำหนดไว้ให้ได้นะครับผมนะ อืมประมาณนี้เลยครับ อ่าแล้วก็ จะมีในส่วนของอ่าระบบ การแจกของแจกของในพวกนี้เนาะ ครับแจกของตรงนี้ก็แจกเยอะเหมือนกันนะครับผมนะ อ่า ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูระบบ ตัวละครครับผมนะสำหรับตัวละครนะครับผมก็จะเป็นตัวละครมาจากเทพจีนจอมยุทธจีนในพวกนี้เนาะนะครับนี่หลายตัวนะครับ อันนี้จะเป็นตัวละครที่ มีอยู่ในทีมของผมนะทุกคนนะอ่า เดี๋ยวเรามาดูระบบอัปเกรดตัวละครครับ ระบบอัปเกรดตัวละครก็จะมีให้เราอัพเลเวลตัวละครนะตรงนี้นะครับผมอัพได้หนึ่งเวลแล้วก็สิบเลเวลนะ ความสัมพันธ์ของตัวละครนะครับผมนะ อ่ามี skill ของตัวละครเนาะอ่าไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ จะมีให้เราทำการเลื่อนขั้นตัวละครเนาะกดมาที่รูปดาบตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้ ก็จะเป็นการใส่อาวุธเนาะอ่าการใส่อาวุธให้กับตัวละครการ หล่อนะครับผมนะการหล่อก็จะเป็นการหล่ออาวุธเลื่อนขั้นอะไรพวกนี้เนาะ การปรับแต่งนะครับการสังเคราะห์ อาวุธอะไรพวกนี้นะครับผมนะอ่า ตัวละครเราสามารถสุ่มหาได้จากตู้กาชาได้เลยนะครับทุกคนนะ อ่าแล้วก็จะมีในส่วนของระบบ dungeon Arena พี พี ก็มีเหมือนกันนะครับทุกคน อ่าต่อไปเรามาดูระบบ อ่า กาชาปองเนาะ อืม รอสักครู่ครับ กาชาปองตรงนี้ครับ นี่กาชาปองอ่าตรงนี้ตรงนี้นะครับ กาชาปองจะมีทั้งหมดอยู่สี่ตู้นะทุกคนนะช่วงแรกก็จะเปิดแค่ตู้อ่าทั่วไปแล้วก็ตู้ขั้นสูงเนาะตรงนี้นะครับตู้ขั้นสูงมีโอกาสออกตัวละครระดับ Triple S นะครับทุกคนนะอ่า เรามาเปิดให้ดูครับ สิบใบ ถ้าเราอยากได้ตัวละครจริง เราไม่จำเป็นต้องมาเปิดหานะครับทุกคนนะ เราหาแพ็คเนาะ แพ็คไหนที่มันแจกตัวละครกดซื้อได้เลยนะ อ่า ใช้คูปอง หนึ่งหมื่น หยวนซื้อได้เลยนะครับทุกคนนะ ไม่จำเป็นต้องสุ่มหาแบบนี้เนาะ ถ้าเป็นการ์ดแดงก็จะเป็นพวกตัวละครระดับ S ขึ้นไปนะครับทุกคน เห็นไหมครับ ระดับนาจานะครับ ประมาณนี้สำหรับกาชาปอง อ่า แล้วก็ X เจ็ด Game ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆเราใช้นะ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการแปลภาษาเพิ่มความเร็วเกมนะครับ Booster วี พี เอ็น คลิกอัตโนมัติเนาะ อ่า สำหรับคูปองบัตรเติมเงินฟรีใช้ยังไงใช่ไหมครับเนี่ย หนึ่งหมื่น หยวนเนาะนะครับ รับทุกวันนะ สี่หมื่นห้าพัน บาทไทยเนาะ ก็ให้เราเลือกแพ็คในการที่จะเติมได้เลยเนาะ อย่างเช่นผม จะเติมเป็นแพ็ค เอ่อ ทั่วไปแล้วกันเนี่ย ขออนุญาตหาก่อนเนาะ อ่า ครับ อ่า แพ็คนี้เนาะ อ่า สามสิบ หยวน เอาเป็น หกร้อยสี่สิบแปด หยวนแล้วกัน ถ้ากดติ๊กเข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้เนาะ เห็นไหมครับ มันก็จะใช้คูปองให้เราอัตโนมัติเนาะ เรากดยืนยันการชำระเงินได้เลยครับ เรียบร้อย แค่นี้ในการใช้คูปองนะ ไม่ได้ยากนะครับทุกคนนะ อ่า แล้วก็ เราซื้อพวกแพ็คอะไรต่างๆ มันก็จะบวก วี พี นะสำหรับเกมนี้นะครับ ถือว่าดีมากนะ แล้วก็แจก gift code เนาะ โค้ดมาที่สวัสดิการครับ ที่ธนาคารของขวัญที่ถูกอ้างสิทธิ์ตรงนี้ กดรับของเพียงคลิกเดียวครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดต่างๆเนาะ โค้ดเติมตรงไหน รูปโปรไฟล์ครับ แล้วก็ มาที่ตรงนี้ เห็นไหมครับ ไอคอนตรงนี้เนาะ นี่ กดคัดลอกโค้ดไปนะครับ กดวางนะครับ กดส่งนะครับ นี่ มันก็จะส่งไปที่ อ่า เป็นอีเมลเนาะนะครับ เนี่ย จดหมายตรงนี้นะครับ แนะนำให้เติมให้ครบทั้งหมดทุกโค้ดนะ กดรับทั้งหมดเลยครับ แค่นี้เองนะครับผมนะ อ่า เรามาเล่นดูผมสำหรับเกม Dragon Digest นะครับผมนะ เป็นเกมมือถือแนว Turn Based อาร์ พี จี นะครับทุกคนนะ จัดทีมต่อสู้ อ่า เทพเซียนจีนนะครับทุกคนนะ เปิดใหม่ของค่าย X เจ็ด Game แจกคูปองบัตรเติมเงินฟรี หนึ่งหมื่น หยวนหรือ สี่หมื่นห้าพัน บาทไทย แล้วก็แจก gift code สิบ โค้ด มีส่วนลดเติมเงิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เล่นได้ทั้ง iOS และ Android นะครับ แล้วก็มีภาษาไทยนะทุกคนนะ ภาษาไทยอาจจะไม่เต็มร้อยนะทุกคนนะ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนะ อ่า เรามาเล่นดูครับสำหรับเกมนี้นะ ใครที่ชื่นชอบแนว Turn Based อาร์ พี จี นะครับผมนะ สำหรับเกมนี้ อ่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมนะครับ ขอเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ พอเราเข้ามาที่หน้าดาวน์โหลดของเกม Dragon Digest แล้วนะครับผม สิทธิพิเศษที่จะได้รับ ได้รับคูปอง หนึ่งหมื่น หยวน หรือประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาทไทยนะผม รับทุกวันนะ แล้วก็ได้รับส่วนลดเติมเงิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในแพ็คเติมเงินครับ แล้วก็ได้รับ gift code ทั้งหมด สิบ gift code ครับ อ่า ให้เรามากดดาวน์โหลดตรงคำว่า Open ครับ ดาวน์โหลดเสร็จทำการติดตั้งครับ ติดตั้งเสร็จกดคำว่า Open เพื่อเข้าเกมได้เลยครับ